ตอนหยุดจับไม่ต้องจับข้างนี้
อ่ะให้จับตรงไหนอ่ะ
จับ แล้วจับข้างนี้
อ่ะจับข้างนี้ก็ได้
แล้วก็จะพา
โหอย่าวิ่งเร็วดิเรากลัวผีอะเรากลัวพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลไม่กลัวผีหรอ
แล้วก็แค่ส่งแค่ตรงนี้ตรงนี้มันแจ้งแล้วเนี่ย
ฮะส่งแค่ตรงนี้ เธอดีมากเลยเธอไปเป็นเพื่อนเราเข้าห้องน้ำผู้หญิงด้วย
แต่ว่า
ทำไม
ตรงเนี้ยมันก็แจ้งแล้ว
มันแจ้งแล้วแต่เรายังกลัวอยู่อ่ะข้างมันมืดอ่ะมันมืดมากเลยนะ
แต่ว่าห้างนี้มันยังเป็นแบบว่า ในห้างเขายังเปิดไฟอยู่เลย
เปิดไฟอยู่แล้วเหรอ
ใช่ไง
โหนางน่ารักมากเลยนางไปยืนเฝ้าฉันในห้องน้ำหญิงนะจ๊ะ แล้วนางก็บอกฉันว่าไงรู้ไหมนางก็บอกฉันว่าเข้าห้องไหน เออเข้าไปถึงในห้องน้ำเลยอ่ะ
ไปเฝ้าพี่ปา
ไปเฝ้าพี่ปารักพี่ปามาก
เบิ้ลเป็นคนน่ารักจังเลยอะ
ฮัลโหล
เบิ้ลคืนนี้ต้องกลับบ้านนะ ต้องไปนอนไปอ้อมก็นอนกับป้า
สุภาพบุรุษมากเลยอ่ะ
ก็นอนเด็กได้เปล่า